คอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับอ้าวคู่นี้ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัดดวงเลยรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงอ้าวคุณนก
อ่าครึ่งทางครับขอบคุณนายกสมชาติเดชดอนครับสทเมปาโลฮาเล่ครับ ทีมงานโคราชทุกคนครับ เอฟ ซี ของพวกเรา ลูกกันตังจัดวันที่ยี่สิบเจ็ดครับลำลึกพุทธล้อเหล็กครับแฟนๆห้ามพลาด ไปบนเวทีครับเข้มข้นเหลือเกินครับคู่นี้ มาบินน็อกเอาครั้งที่สิบ แม่ต้องออกหัวตัดลิบบิ้นแบบนี้แม่เอาครับต่างคนต่างโบกครับคู่นี้พี่เลี้ยงบอกเดินเดินเดิน กลางเวทีเอาผู้บนมาสุรินทร์ไป
ไปนพเดชต่อยมาซ้ายจอมใจเอา เอานพเดชน้ำเงินเอามีคอยสวนตลอดนะครับเอาถีบไว้จอมใจซ้ายมา นพเดชเอาโอ้โหจอมใจบุกหนักบุกหนัก
อ่า
ขวาแต่ซ้ายตามเหมือนกันเขาซ้ายกาแล็กซี่นะขวาแต่เอา
อ้าว อ้าวถ้าเป็นเด็กๆในลานวัดก็ขีดเส้นเลยครับใครออกนอกวงแพ้ ขีดวงต่อยกันเลยแบบนี้มวยไทยมันต้องแบบนี้อ้าว ทีต่อทีหมู่หรือจ่าใส่ไปใส่ไปอ้าวดวลเดือดดวลเดือดตีหน้าขาไปเลยครับจอมใจโอ้โหบรรยากาศอร่อยอร่อยคุณสมิงขาว
อ้าวมาจอมใจเอ้าบุกแล้วสั้นกว่าซ้าย นพเดชต้องโอ้โหโดนลำตัวเอาควักพันไปเตะขามา
อ้าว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 
เอา อย่านะอย่าเดี้ยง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 นะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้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 ยไม่อยู่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
อ่ามีศอกยังมีสวนยังมีสวน ยังมียูเทิร์นบ้าง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่วันเวยางแตกไหมยางแตกไหมยางซ้ายหน้าก้านคอ
โอ้ สถาน สถานการณ์ไม่ดีแล้วสถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับนพเดชเอาโต้มาได้เอา
โอ
เป๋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 แกเล่นอย่างเดียวนี่เล่นล่างอย่างเดียวเลยจอมใจเอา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 อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะอย่าอย่ายุบนะจอมใจอย่ายุบนะ
้ ย อ้าว ภาษามวยมาแล้วมึงทีกูทีมึงทีกูทีนี่คือเมนูมื้อเที่ยงอร่อยอร่อยเอาอร่อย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 เอาไม่มียอมไม่มียอม
โอ้โห
ไม่สิเสียงระฆังอย่าไปยอมหน้าไม่เหมือนพ่ออย่าไปยอมเออทีกูทีมึงทีมึงทีกู
เอา
ไปจากมุมสู่มุมจากมุมสู่มุม
โอ้โห เอาจอมใจเอานพเดชฝืนฝืนฝืนแล้วลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้วนพเดชน้ำเงินนะลุยแล้วโยนไปโยนไปแทงไปจับมาตีมาเอาตีไปเอาตีไปตีไปหมดยกหมดยกหมดยก
โอ้โห โอ้ โห ห้าดาวแปดดวงอาทิตย์เอาไป
คนรักบ้านเกิดด้วยอุทัยทัพอาสานะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวจะประกาศให้นะครับที่สูญเสียคุณพ่อด้วยนะครับวันนี้พันเอกปรีชาหรือว่าเสตูเชียงใหม่ร่วมจัดด้วยคณะกรรมการนายร้อยจบรสี่แปดด้วยเอ้าวันนี้เอ้า
เอาครับยกสี่แล้วมา ลืมยกไปเลยครับคิดว่ายกสุดท้ายนี่ยกสี่เอาโอ้ยใส่กันไฟแลบปั๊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 บ ยังไม่มียอมใครยอมใครเอาโอ้ต้นขาซ้ายของนพเดชนี่ไม่เป็นทางม้าลายไปแล้วครับหมูแผ่นขึ้นมาแล้ว ไม่สนครับต้องประกบในพลิกมาแม่จะหักไม่ได้ครับคุณสมิงขาว
โอ้โหคู่แรกวันนี้อะไรกันเนี่ยศึกเจ้ามวยไทยนี่แหละมันสะเอาฝืนแล้วนพเดชฝืนแล้วโอ้ยฟัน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 เอาแทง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 เอาตีตีหัวหมดหลอดไปนอกเชือกมันอย่างนี้นี่แหละครับของศึกเมื่อเจ้ามวยไทยนกตานีก็สมิงขาวเนี่ยเอาคุณนกมาวันนี้โอ้โหสุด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 ตีสุดสุดนี่แหละศึกเจ้ามวยไทยกรรมการพิการนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงนี่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องคู่มวยจัดกันเต็มเต็มเต็มที่เต็มที่ตลอดนี่แหละมันพยาคาอย่างนี้เอาเอาจอมใจแดงน้ำเงินนพเดชโอ้โหจอมใจสมัยก่อนก็ดังนพเดชสรวดีก็ดังสมัยแต่แต่นี่นพเดชชอห้าพยัคฆ์ลงไปอยู่ล่างเอ้า
โอ สุดๆจริงๆครับเอาละครับ ไม่มีอะไรเกินมันกว่ากีฬามวยไทยแล้วขอให้เต็มที่เต็มถังเต็มกระมังเอา โอ้โหลืมราคาน้ำมันแพงๆไปแล้วใส่ไปใส่ไปอย่าหยุด
โอ้เฮ้ยเละแล้วเละแล้ว
มีตำหนิมาตำหนินิดหน่อยห่างคิ้วซ้ายจอมใจเวอะเวอะเวอะแหกโค้งไปแล้วคุณสมิงขาว
เอาเละตุ้มเป๊ะไปแล้วนะครับจอมใจเอาหน้าตาแหกเลือดไหลแล้วนะครับ โอ้ยศึกเจ้ามวยไทยนี่เปิดรายการมันอย่างนี้เลยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
วันเสาร์เที่ยงสิบห้าเนื้อคำบรรยายครับดูบนเวทีครับ โอ้โหสุดเดือดจริงๆครับคู่นี้ ไม่มีอร่อยกับมวยไทยซกสองล้มสามไปด้วยครับกรรมการโอ้โหคุณสมิงขาว
โอ้โห เอามาลุกกันต่อยกสี่เอาแทงเอาหมอหมดยกหมดยกหมดยกพักก่อนโอ้โหพักก่อนพักก่อน
ครับจากเวียงสาน่านครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรพบปะ มหกรรมสินค้าปุ๋ยยาและก็เมล็ดพันธุ์ครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ครับขอบคุณหมาแดงครับ
เอามาลุกกันต่อยกสุดท้ายนะครับไฟแดงจอมใจน้ำเงินนพเดชโอ้โหมันอย่างนี้เลยทีเดียวนี่แหละครับเอาสจต้องประจินดูรายการนี้สจหลายสจเอกเอาเอาโอ้โห นี่แหละครับ นี่พี่เปียกเราพี่เปียกอุทัยพี่เปียกอุทัยพี่เปียกอุทัยดูตลอดเอารายการนี้ชอบมากเอา เอาโยกมาโยกมาจบจบเอา กระตุกเสือล้มไปเลยนะครับจอมใจ
อ่ะลูกนี้ลูกเก่งของครูน้อยเบิกเลิกปิ่นสินชัยนะครับย่อตัวแล้วเตะกวาดร่างรวบไปเอาต่อยต่อยต่อย นี่ไม่เกินหนึ่งเก้านะครับเกินแล้วไม่เกินสองเก้าครับจับแล้วต่อยได้นะครับคุณสมิงขาวไม่ผิดกติกา
จับ
โอ้โห
จับ
รสชาติสุดๆจริงๆครับคู่นี้ เหนือคำบรรยายไร้คำบรรยายจริงๆคุณสมิงขาว
โอ้โหจัดยังไงเนี่ยมาเจอกันอย่างนี้แล้วต่อยได้แบบนี้ด้วยนะเอ้าทั้งจอมใจนพเดชเอ้านพเดชน้ำเงินเอาจอมใจซ้ายไป ขวามาขวาไป เอาโต้ไปโต้มาเอาโยกโยกโยกเอาจอมใจเข้าเข้าต่อยลำตัว
โอ้ย
เอา
มาบินมาบินมาบินมาจะเหาะแล้วมาจะเหาะแล้วจับต่อยต่อยเอ้าโดนแข้ง โอ้โหนานๆจะเห็นคู่นรกแตกก็ตีคุณสมิงขาว
อ้าว
มันต้องอย่างนี้ครับมวยรอบมาบินเอาไม่มีใครยอมใครอย่าหยุดอย่าหยุดใส่ไป
เอามันนี่จอมใจเอาแดงนพเดชย่อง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 เอาจอมใจเอาอีกเอาต่อยลำตัวแม่กอดกอดกอดโรจนะสุดโรจนะวัดสมศรีเอาแกะแยกนี่นะครับปุ๋ยตรามาบินมันมันอย่างนี้
อ้าวไม่ผิดหวังครับคืนกำไรให้แฟนมวยในรูปแบบมวยรอบ มาบินมาบินมาเหาะเทเทเทไม่ล้มเอาโดนโดนซ้ายครับแม่ โอ้โห ที่ไหนครับคุณสมิงขาว
เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวปลายยกปลายยกโอ้โหคู่แรกวันนี้ได้หมดยกสุดท้ายนะครับโอ้ยสุดๆเลยทีเดียวนี่แหละกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับโรจนะวัฒน์สมศรี โอ้แม่สะใจจริงๆนะครับนี่พอหมดยกห้าแล้วก็ ไปไหนครับ มาที่น้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับโอ้โห น้ำเงินนะครับโอ้โหชอห้านพเดชนะครับชอห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะตอนนี้นะครับผู้แทนนะครับคุณวิพลเมียมท้วมผู้แทน ไอ ซี พี Fertilizer จำกัดปุ๋ยตรามาบินนะครับมอบรางวัลให้ผู้ชนะรับไป สองหมื่น นี่แหละครับผู้แพ้รับไปอีก ห้าพัน รางวัลปลอบใจด้วยโอ้โห ดุเดือดมากๆเลยนะครับนี่พักสักครู่เดียว